โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
รีสกินแคร์ Silky Mood Multi Protection Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก
หลังจากที่เราไปกระทรวงการคั่วมานะครับ เราก็มาต่อกันที่ห้างซีคอนสแควร์ครับ ที่เรามาที่นี่เนี่ยเพราะว่าที่ชั้นสามนะครับมีโรงเรียนสอนทำอาหารของเชฟที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะครับ ในฐานะกรรมการของรายการทำอาหารนั่นก็คือเชฟป้อมนั่นเองนะครับ หม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุลนะฮะวันนี้เนี่ยเชฟป้อมจะมาสอนพวกเราทำอะไร รอติดตามนะแต่ว่าผมเนี่ยแอบเกรงๆนิดนึงเพราะว่ากลัวว่าเชฟป้อมจะดุเอานะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะโดนดุหรือเปล่า เราตามเข้าไปคุยกับเชฟป้อมกันดีกว่าครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับเชฟป้อมตัวเป็นๆแล้วนะฮะ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะฮะ ต้องขอขอบคุณเชฟป้อมด้วยที่เป็นมาเป็นเกียรติของรายการ The First Ultimate ด้วยนะครับ
ค่ะ
ได้ยินกิตติศัพท์ของเชฟป้อมมาเยอะนะฮะ คนจะรู้จักในเชฟป้อมในในฐานะมีแบบว่าคำพูดที่ติดตัวอะไรอย่างงี้ไหมฮะแบบว่า
อืม ก็จริงๆอ่ะไม่ไม่ได้สร้างมาตั้งแต่ตั้งแต่ทีแรกเลยตั้งแต่ซีซั่นแรกก็จะแบบเตือนแล้วนะ
ตามสื่อ ครับ
คือคำนี้ไม่ได้ตั้งใจเพียงแต่แบบมันกำลังแข่งขันอยู่ใช่ไหม
<laughs> ครับ
จะไปสอนอะไรมันก็ดูเกินหน้าเกินตาก็เลยต้องแบบอ่ะเตือนคือถ้าเตือนเนี่ยก็ช่วยดูด้วยว่ากำลังจะพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยเป็นภาพลักษณ์ติดตัวเชฟป้อมมาเลย
ใช่คนก็เลยบอกว่าเมื่อไหร่ที่บอกเตือนเนี่ยเตรียมตัวพังได้ถ้าไม่แก้
เอาละลุ้นกันแล้วว่าวันนี้ผมจะโดนหรือเปล่านะฮะเชฟป้อมฮะนอกจากบทบาทการเป็นกรรมการในรายการแล้วก็ยังมีเปิดโรงเรียนสอนทำอาหารที่นี่ด้วยใช่ไหมฮะเป้าหมายจุด
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะเป็นชื่อว่า Deva Recipe
ครับผมจุดประสงค์ของที่นี่เป็นยังไงบ้างฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยในการทำอาหารเนี่ยพี่ก็ผ่านมาทั้งนั้นกับการเปิดลงเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ในที่สุดก็คิดว่าถูกจริตกับการสอนมากกว่ามีความสุขที่ได้สอน
ครับ ครับ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นอาหารไทยใช่ไหมฮะ
ค่ะอาหารไทยแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในแนวของแบบ home cooking
เสน่ห์มันอยู่ตรงไหนครับ
จริงๆไม่ว่าอาหารชาติไหนอะนะคะเราใส่ใจทำมันด้วยความรักน่ะอาหารทุกจานมันก็ออกมาอร่อยโดยเฉพาะอาหารที่อยู่ในครอบครัวอย่างเงี้ยเราทำอาหารเนี่ยให้คนในบ้านเรากินเสร็จสิ่งหนึ่งที่เราได้มาเนี่ยเหมือนกับพอเขากินน่ะดูหน้าเขาดิอุ้ยมันอร่อยมันอิ่มมันมีความสุขและนั่นน่ะคือรางวัลของเรา
อืม รางวัลของคนทำอาหารของเชฟเนาะ
ใช่ค่ะ อย่างพี่สอนเนี่ยนักเรียนมีน้องผู้ชายคนหนึ่งเรียกน้องก็สงสารเด็กนะอายุแค่สิบห้า
ครับ <laughs>
เขามากับคุณแม่มาลองหัดทำเขาอยากทำก๋วยเตี๋ยวผัดไทยอย่างเงี้ยใช่ไหมจานแรกที่เขาผัดออกมาเขายืนกินซะพี่เนี่ยต้องมายืนกอดอกยิ้มอ่ะเขากินแบบเขาภูมิใจในสิ่งที่เขาทำมากมายแล้วเขาอร่อยกับมันเรายังไปยืนยิ้มเลยโอ้โหกินจริงจังมากนะลูกอ่านั่นแหละค่ะคือรางวัลคือคนกินแล้วพอเขาอร่อยคนทำเนี่ยนะ
ครับ อื
ใจมันพองอ่ะ อืม
คนที่มาเรียนเนี่ยอายุเด็กสุดเลยเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ที่สามารถมาเรียนได้
ตอนนี้ ตอนนี้อ่ะ สิบห้า แต่ว่าเขามากับคุณแม่
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเราจะมีคอร์สสำหรับเด็ก แปดถึงสิบห้าปี
ก็คือเด็กลงไปกว่านั้นได้อีก
ใช่ค่ะแต่จะเป็นอาหารง่ายๆ อย่างคลาสเด็กเนี่ย เราจำกัดแค่ แปด ที่ เราก็คัดเมนูที่มันไม่ยาก พอมันไม่ยากเขาทำได้เนี่ย มันก็เป็นความสุขของเขา
งั้นวันนี้เนี่ยผม <laughs> ฝากตัวเป็นศิษย์ให้เชฟป้อมสอนสักเมนูหนึ่งได้ไหม
อืม ได
แบบว่าไม่ต้องยากมากนะ
้
<laughs> เพราะผมไม่น่าจะต่างจากเด็กเท่าไหร่
อืม ก็คิดมาให้แล้วล่ะ ก็ก็คือเป็น
<laughs> อ่าฮะ
เอ่อ ของว่างของไทย กินหวานก็ได้ กินเค็มก็ได้แต่วันนี้ให้กินหวานดีกว่า
อืม
รู้สึกทำไทยเค็มน่าจะไม่เสร็จ พี่ก็เลยจะให้ทำทองพลุ
<laughs>
ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราจะชั่ง
ทำแป้งก่อน
น้ำสองร้อยซีซี แล้วพี่ก็จะใช้เนยสด หนึ่งร้อยกรัม เอาถ้าใส่เกลือ
นี่นะฮะ ร้อยกรัม
หนึ่งส่วนแปดทำไงล่ะ มีแต่หนึ่งส่วนสี่อ่ะ
สองช้อนใช่ไหมครึ่งช้อน
เออ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ไม่อร่อยก็รู้อ่ะ ใครทำ แป้งเนี่ย พี่ใช้แป้งเค้ก ตักให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม
นี่ใช้เครื่องเป็นแล้วนะ
แต่อย่าลืมนะว่าวางภาชนะหรือไม่ โอ้ยนั่นเมื่อไหร่จะเสร็จนะ
ต้องเซตสูตร
หนึ่งร้อยห้าสิบ ตักแค่นั้นอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ไง
ได้ทีละไม่ถึงสิบกรัม
เนยเดือดแล้วนะฮะ
พอเดือดแล้วพี่จะโปรยแป้งลงไปรีบคน
โอเคครับ ได้ฮะ
อ้าวคนไม่ให้เป็นก้อนคนแรงๆ อืม
เละเทะไปหมดแล้วฮะเรียบร้อย
พี่ทำหกอยู่แล้วมานี่
<laughs>
ลองดมกลิ่นแป้ง
ครับ
มันหอมเนยมาก
อืม
อืม ตอนนี้มันเป็นแค่เนยแค่แป้ง
ครับ
แค่เกลือ ยังไม่มีไข่ ทองพลุเนี่ย เราต้องการการขึ้นฟูของไข่ ดังนั้นเราจะต้องค่อยๆใส่ไข่ แต่ตอนนี้ใส่ไม่ได้
ร้อนไป
เพราะมันร้อน เดี๋ยวไข่สุกดังนั้น
อ๋อ
ต้องมาปั่นเก็บลมก่อน เราบอกว่าเราจะใส่ไข่ตั้งห้าฟองอะ ถ้าสมมุติเราใส่ลงไปทีเดียว แป้งอันเนี้ยมันเก็บไข่ไม่ทัน มันก็จะแฉะและเละ อ่ะ พี่ก็เลยต้องใส่ทีละฟอง พอรู้สึกแห้งแล้วก็ใส่ไป
ใส่เพิ่มปึ๊บอ่าเริ่มนี่ละ
สำหรับทองพลูเนี่ยเราต้องการให้น้ำมันร้อนแต่ไฟไม่ได้แรงมาก
ครับ
เพราะถ้าแรงมากเกินไปเนี่ยเขาไหม้
ครับ
เขาไหม้ก่อนที่ข้างในจะสุก
อืม
นะคะน้ำมันใกล้ร้อนละ พี่ก็เลยอยากจะ ให้ลองใช้ช้อนสองคัน
ครับ
ตะล่อมเขา เห็นไหม
อ๋อ
ให้เขาเป็นรูป
ปั้นให้กลม่
กลมใช เหมือนเหมือนว่าปั้นแต่ปั้นด้วยช้อน พอรู้สึกว่ากลม อย่าสะบัดนะ
อ่ะ
นั่นแหละค่ะปล่อยไปเลย
มีฝีมือ
อืม
นี่
เห็นไหมเขาพองเนี่ยตัวเนี้ยเขาก็จะแตกข้างในออกมา
เห็นนะแตกแล้ว ครับ
คราวนี้เราก็รอให้เขานี่แตกแล้วพี่ต้องการให้มันเหลืองกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งแต่เราต้องเอาขึ้นก่อนเพราะความร้อนมันยังอยู่มันจะร้อนต่ออ้าวละค่ะเลือกอันไหนที่เหลืองๆขึ้นมาไว้บนนี้แหละ
ครับ เพราะมันจะมาร้อนต่อ โอเค
น้ำจิ้มอ่ะคนโบราณเมื่อก่อนเนี้ยมีน้ำผึ้งทุกบ้าน
น้ำเชื่อม อ๋อน้ำผึ้ง
เราก็เลยจะใช้น้ำผึ้ง เมื่อสมัยก่อนพี่ไปเดินงานกาชาดน้ำผึ้งมันแพงเขาก็เลยต้มน้ำเชื่อมใสๆไม่ได้หวานมากหรอก
ตามงาน อ๋อมีสองสูตร อ่า
อืมอันนี้สูตรสูตรเวลาที่ สภากาชาดเขาขายคือมันจะได้ไม่ต้องลงทุนมาก
อ๋อเป็นน้ำเชื่อมแล้วก็
นะแอบเป็นน้ำเชื่อม
เติมให้คล้ายๆน้ำแดง
แล้วก็ใส่น้ำน้ำแดงกลิ่นสละ พี่จำได้
อ๋อ
พี่ได้สีแค่นี้ เมื่อเด็กๆพี่ได้สีแค่นี้จริงๆ
<laughs>
จะใส่ให้พี่อีกหน่อยก็ไม่ได้เด็กๆเนาะมันก็จะมักจะชอบอะไรสีแดงๆพี่ได้แค่นี้จริงๆแล้วนี่แหละค่ะคือขนมทองพลูที่เราชิมกัน
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ
ทีนี้ก่อนที่จะให้ชิม พี่จะให้ดูว่าเมื่อก่อนเนี้ยคนไทยเขาจะใส่ไส้เค็มเขาจะใส่ยังไง เราจะดูเลยว่าของเราดีไหมเนี่ยพี่จะตรวจงานนะว่าทอดเป็นป่ะ
อ๋อครับ ครับ โอ้ คล้ายๆปาท่องโก๋เนาะ อ๋อเหมือนเอแคร์สวยเลย
เห็นไหมคะสวยเลยเพราะฉะนั้นเราจะใส่ไส้เค็มแล้วนี่แปลว่าไส้สุก
ครับ
ถ้าเราหั่นมาแล้วตรงนี้เหลือเยอะมันคือไม่สุก เห็นไหม
อืม
มันเบา
กรอบมาก
แล้วมันเบา
เบา มีความหวานของแป้งความหอมของการทอด
อ่าใช่
แล้วก็น้ำผึ้งหอมมากกินกับน้ำผึ้ง
ลองลองกินสูตรน้ำแดงพี่หน่อยเด้ แชร์ประสบการณ์หน่อยเด้
<laughs>
ลองดูดิ
ก็ได้อีกแบบหนึ่ง
ใช่
แป้งอ่ะมันอร่อยอยู่แล้วเราจะจิ้มอะไรมันก็คือได้กลิ่นกลิ่นหอมของอันนั้น
ใช่ ก็เมื่อกี้ที่พี่ผ่าออกมาเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นไส้ อยากใส่ไส้เหมือนกะหรี่ปั๊บก็ได้
ครับ
ไส้เหมือนเป็นซอสขาวได้อะไรก็ได้ใส่เข้าไป
เป็นไส้เค็มก็ได้ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณเชฟป้อมจริงๆที่แบบ เปิดโลกให้ได้รู้จักขนมไทยนะฮะที่เขาเรียกอะไรเราไม่เคยคุ้นกับมันเนาะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ผมเนี่ยไม่เคยทำขนมอะไรที่มันแบบยากๆอย่างเงี้ยจนแบบทำออกมาได้ยากนี่ยากแล้วนะ
นี่ยากแล้วเหรอ โอเค
ไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างนี้ไงแต่พอมาทำมันก็
อืมอืม
รู้สึกว่าเอ้ามีเชฟป้อมอยู่ก็ไม่ได้ยากอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเชฟป้อมใจดีมากน่ารักมากนะฮะ
อืม เหรอคะ ใจดีเหรอคะ
<laughs> แนะนำนะสำหรับคนที่จะมาเรียนที่นี่นะฮะไม่ต้องมีพื้นฐานอะไรเลยแบบผมเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาแบบศูนย์เลยนะฮะก็มาสามารถมาทำได้เด็กก็มาได้ผู้ใหญ่ก็มาได้ได้
ใช่ค่ะ
enjoy ทั้งการทำ enjoy ทั้งตอนกินด้วยเนาะต้องขอบคุณเชฟป้อมด้วยวันนี้นะฮะขอบคุณมากเลยฮะ
ค่ะ ยินดีที่มาลองหัดทำอาหารกับเรา
<laughs> ได้แล้วเดี๋ยวผมจะลองมาใหม่อีกนะเผื่อทำเมนูที่ยากขึ้นกว่านี้
ดีค่ะ เออแน่ติดใจละสิ
<laughs> ได้ใจไงเชฟป้อมชมวันนี้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสเต็กลาวนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะฮะ ตัดเต็มๆเลยดีกว่าไม่กินกับข้าวแล้ว แกงปูใบชะพลู Little Zoo Cafe ฮะที่นอกจากจะมีน้องหมาน้องแมวแล้วนะครับยังมีสัตว์แปลกๆด้วยนะฮะ